สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซัน สิงโตบิน หนึ่งห้าเก้า นะครับ เรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี้ สิ่งที่ท่านเปิดคลิปนี้ขึ้นมา ก็ไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับ เราต้องเป็นกัลยาณมิตรกัน เราต้องมีสื่อสัมผัสพิเศษกัน เราต้องเคยร่วมบุญกันมาก่อนนะครับผม ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้นะครับผม แต่สายลายมือกบาทเราต้องรู้ไว้นะครับ ไม่รู้ไว้ไม่ได้ สิ่งต่างๆหมอซันพยายามนะครับผมเป็นสะพานบุญให้กับท่านนะครับ ให้ท่านได้รู้นะครับ ไม่ได้หวงนะครับ พูดออกไปเลยนะครับ บอกกล่าวเล่าสืบกันนะครับผมช่วยเหลือช่วยแก้ไข เพราะว่าเราเกิดมาทุกข์เหมือนกันนะครับ มนุษย์ล้วนแต่เกิดมาทุกข์ทุกคน มีใครไม่ทุกข์บ้างครับ ช่วยบอกหน่อย คอมเมนต์หน่อย บอกข้าพเจ้ามีความสุขมาก ขับรถเบนซ์เฟอร์รารี่ ลัมโบกินี่ แต่ในใจลึกๆเป็นไงครับ มีความกลัววันนี้จะป่วยหรือเปล่า จะตายหรือเปล่า นะ กลัวสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับ กังวลอีก อยากจะได้สามี อยากจะได้ภรรยา นะครับผม อันนี้คือเรื่องกังวลของเรื่องมนุษย์เรา นะครับผม แต่กฎแห่งเรื่องไสยศาสตร์มันมีครับ นะครับผม กฎของมนุษย์เราพูดไปแล้ว แล้วกฎของพวกอสุรกาย มันก็มีนะ แล้วมันเกี่ยวพันกับอะไรอ่ะ มันทำบาปทำกรรมอะไรนะผม มันเกี่ยวพันกับเรื่องคุณไสยนะครับ เรื่องไสยศาสตร์นะครับ สิ่งเหล่านี้มันมาจากนรกนะครับผม แล้วมันเกิดมาจากมนุษย์ที่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับผม ท่านคิดหรอว่านะครับ สัตว์ที่เกิดเป็นตะขาบเนี่ยนะครับผม เขาไม่เคยเกิดเป็นคนมาก่อนนะครับ ตายแล้วตายอีก ตายแล้วตายอีก วิชาต่างๆที่ดึงขึ้นมาเนี่ย จากตะขาบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง จะเป็นสัตว์ที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นนะครับ ตะขาบที่มองไม่เห็นก็มีนะนะครับ บอกไว้เลย หมอซันบอกท่านเอาไว้นะครับ ไม่ได้แปลว่าต้องมีรูปรสมีขันธ์ห้านะมันไม่ได้ขันธ์ห้าแล้วตะขาบนะมันคือปีศาจนะครับ มันโดนสาปแช่ง มันคือปีศาจนะครับผม ท่านเคยได้ยินคำว่าโคตรกรรมหรือไม่นะครับ โคตรกรรมนะครับ โคตรจะกรรมอ่ะ ไอ้คนคนนี้นะครับ จิตใจมันเป็นทำมาด้วยอะไร มันคือปีศาจนะครับ แม้กระทั่งลูกมันยังกินเลยนะครับ มันคือปีศาจนะครับ มันกินพ่อกินแม่ กินทุกอย่าง มันคือปีศาจชัดๆนะครับผม ปีศาจยังไง ถ้าไปเปิดสารคดีดูแล้วกัน นะครับมันคือปีศาจมันกินพ่อกินแม่กินลูก มันกินได้หมด นะครับมันคือปีศาจนะครับผมแต่สิ่งเหล่านี้มันเริ่มต้นจากด้วยจิตที่อยากจะได้ดีทั้งนั้นนะครับท่านเคยเห็นหรือไม่คนที่อยากจะได้ดีเยอะแยะมากมาย นะครับผมแต่ด้วยความอิจฉาริษยา มันครอบงำไม่ว่าจะไปยุ่งเกี่ยวนะครับผมจะใช้วิชาต่างๆนะครับผมคอยกลั่นแกล้งเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆกับตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านอดทนไว้ครับ นะครับอย่าทำกลับนะ นะครับบางคนทนไม่ไหวแล้ว มันทำมาข้าก็ทำกลับ ใช่มันทำได้ท่านสู้ได้ นะครับมันทำมาก็ทำกลับแต่ว่าถ้ามันกระดูกแข็งกว่าท่านก็แพ้อยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนะครับผมท่านไม่ต้องทำกลับ ท่านหลบอย่างเดียว นะครับบอกว่าหมอซันพูดง่ายก็ผมหลบไม่เป็นนะครับท่านก็ไปฟังคลิปเก่าๆนะหมอซันสอนหลบไว้หมดแล้ว นะครับผมสอนอีกรอบนึงก็ได้บอกอีกรอบนะครับท่านก็หาวัตถุเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลัง นะครับช่วยได้นะบางคนบอกเลอะเทอะนะครับผมถ้าท่านเป็นสายลายมือกากบาทท่านไม่เชื่อเรื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทิ้งเอาไว้ให้เนี่ย ก็คือวัตถุมงคลเนี่ยเครื่องรางเนี่ย นะครับเขาไว้ป้องกันเรื่องพวกนี้นะครับผมเขาสร้างเอาไว้เพื่ออะไรเพราะว่าสงสารลูกศิษย์ลูกหาสงสารผู้คนนะครับอย่างเช่นหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานอย่างเงี้ยท่านสร้างไว้เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยรอดพ้นจากงูพิษ รอดพ้นจากตะขาบ นะครับผมท่านสร้างอะไรเขาให้ปลัดขิกนะครับผมพอจอปลัดปลัดขิกใส่ตะขาบเนี่ยตะตะขาบงอเลยนะ แล้วตะขาบมันเคยทำอะไรไว้ก่อนมันถึงเป็นตะขาบ มันก็เคยเป็นคนมาก่อนนั่นแหละ นะครับแต่มันจิตใจนะครับชั่วช้าสามาน มันถึงต้องไปเป็นตะขาบต้องไปเป็นงูเป็นอสุรกาย นะครับผมมันเขาเรียกว่ามันกลั่นแกล้งนะครับทำไสยใส่คนอื่นทำไม่เลิกด้วย นะครับผมทำแล้วไม่เลิกนะครับแล้วมันย้อนเข้าตัวมัน นะครับตัวมันนะครับมันจะรวบรวมหลังวันความตาย ท่านฟังไว้เลยนะ มันจะรวมตัวกันหลังวันความตายความชั่ว มันจะรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าท่านจะ ไปว่าจะไปเรียกผีมานะไปจับเขามาเป็นน้ำมันพรายไปจับเขามาเป็นนู่นเป็นนี่ นะมันจะรวมตัวกันนะ นะครับผมรวมตัวหลังความตายนะครับรวมมาทั้งหมดเลย ภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย มันเข้ามาเขาเรียกว่าตายอย่างทรมาน นะครับผมเสร็จปุ๊บยังไงต่อวิญญาณ กฎของกรรมจะแรงเป็นพิเศษ แล้วมันแรงยังไงอ่ะ แล้วผมท่านก็ลองคิดดูคนที่ทำชั่วทำบาปเป็นมนุษย์เข้าคุก นะครับผมเข้าไปใช้บาปกรรมอันนั้นยังมีคนเห็นมีคนรู้ นะครับผมยังเป็นเบาลงใช่หรือไม่ครับ นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสาย นะครับกระทำใส่คนอื่นเนี่ยโอ้โหไม่มีคนเห็นไม่มีคนรู้แต่อะไรเห็นครับ นะครับท่านยมบาลท่านเห็นนะ นะผมยมทูตท่านเห็นนะทุกอย่างมีบัญชีหนังหมานะครับ นะครับ นะครับผมพระสงฆ์องค์เจ้าท่านเห็นนะบอกโอ้โหนี่เลวที่สุด นี่มัน ลงนรกอย่างเดียวท่านคิดเหรอ ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยท่านไม่เห็น นะท่านเห็นนะนะครับผมถ้าเห็นท่านก็ นะช่วยสวดให้ นะครับผมต่อให้ท่าน นะครับผมสิ่งเหล่านี้มันต้องมีสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบนะพระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็รู้ นะรู้ท่านก็ช่วยสวดให้สวดอะไรครับ สวดให้มันไปนรก ให้มันไปเพราะพวกนี้พูดยังไงมันก็ไม่ไม่สนแล้ว นะครับผมจิตใจมันวิปลาสไปแล้ว นะมันคือจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต นะครับผมคือมันไม่สนมันเติมกันเรื่อยๆมันทำให้มันตาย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  นะครับผมมันสาปแช่งแต่หมอซันไม่พูดคาถาขึ้นมาแล้วกัน นะครับผมมันก็คือเป็นคำพวกนี้แหละนะครับผมคอคององอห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 อให้มันนะครับผมแต่ว่า ไปทำกับผู้ที่มีบุญกุศลวาสนา อย่างเช่นพระสงฆ์องค์เจ้าที่โดนกลั่นแกล้ง นะครับ นะครับฆราวาสที่เป็นผู้ทรงศีล นะครับผมแล้วทำไมต้องเป็นผู้ทรงศีลด้วยนะครับผมทำไมไม่ทำกับคนชั่วล่ะ นะครับผมก็บอกแล้วไงครับไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้เองจะชนะศัตรูหมู่มารเองต้องมีเหรียญชนะมาร นะครับที่ครูบาอาจารย์สร้างเอาไว้ นะครับหรือคาถาชนะมาร นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มาวันสุดท้ายที่มันรวมตัวกันนะครับก็เหมือนกับคนที่นับสร้างบุญมากๆทำบุญมากๆถวายสังฆทานธรรมทานวิหารทานนับวันสุดท้ายเขาก็รวมตัวกัน บุญที่เขาสร้างก็รวมตัวนะครับยังไงบุญเยอะ นะครับผมยังไงก็มีโอกาสไปสวรรค์อยู่แล้ว นะครับผมแต่ยังไงนะครับผมทำไสยใส่คนอื่นเยอะ มันก็มีโอกาสไปนรกอยู่แล้วนะครับผมแต่ถามว่าไปสวรรค์ได้ไหมมันก็ยังมีบุญเก่านะ นะครับผมโอ้ยทำไมคนนี้ทำชั่วจังแต่ไปสวรรค์แล้วมันไปอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ลงมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่า นะครับถามใส่คนอื่นเป็นจะงูตะขาบหมื่นชาติ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก สะอิดสะเอียนน่าขยะแขยง นะครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาท่านอย่าคิดว่าจะทำกลับไปเด็ดขาดมันน่ากลัวมากนะ นะครับท่านอย่าไปแตะต้องท่านมีอย่างเดียวครับพุทโธอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นะมะปะทะจะภะกะสะนะผมคิดถึงแต่พุทธองค์เข้าไว้เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติคิดถึงพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านเคารพนับถือ นะครับผมคิดถึงอย่างเดียว นะครับผมเราไม่ต้องไปทำใส่กับเขา นะครับคิดถึงอย่างเดียวนะครับคิดถึงหลวงปู่เกษมเมื่อใดถ้าท่านศรัทธาพระองค์ไหนท่านคิดถึงองค์นั้นนะครับแต่หมอซันศรัทธาเยอะแยะไปหมดไงหมอซันเลยคิดถึงทุกองค์เลย นะครับผมพอคิดถึงทุกองค์ท่านคิดหรือว่าพระท่านไม่รู้ พระท่านรู้ แต่ว่าเขาก็จะปล่อยให้ท่านลองใจไปเป็นไปตามกรรมก่อน นะครับผมแต่ท่านคิดถึงเรื่อยๆวิงวอนเรื่อยๆ นะพระท่านจะไม่ช่วยเหรอ ไม่มีเมตตาท่านช่วยอยู่แล้ว นะครับท่านมีเมตตาอยู่แล้วแต่ว่าท่านก็ปล่อยให้ท่าน ฝึกของท่านเองก่อนอะไรอะไรก็ฟ้องหลวงพ่อ อะไรก็ฟ้องหลวงพ่อ บอกหลวงพ่อครับผมโดนนี่ครับตะขาบครับ โดนกลั่นแกล้งเรื่องไสยครับ เอ็งไม่คิดจะช่วยตัวเองเลยเหรอ ครับเอ็งไม่คิดจะช่วยตัวเองเลย คาถาเวทมนต์ครูบาอาจารย์ก็ทิ้งเอาไว้ให้หมดแล้ว คาถาป้องกันคุณไสยคาถายันเกาะเพชรอิอาชากตาลสาติหังจโตโรตินังติสัมละโลนะผมก็ไม่ใช้ นะผมอะไรก็ฟ้องนะฟ้องตลอดไม่ได้นะ นะผมแต่ว่าการฟ้องตลอดไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับเป็นพุทธานุสตินะ พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินะเป็นเรื่องดีนะครับเป็นกรรมฐานนะฟ้องเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นคนขี้ฟ้องได้เปรียบนะ นะผมแต่ นะครับท่านก็จะไม่ได้ช่วยทุกครั้ง นะครับท่านก็ต้องไปสู้ด้วยตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นสายในมือกาบาทท่านก็ต้อง สู้นะ นะแต่สู้ด้วยอะไรสู้ด้วยมนต์คาถาก็คือพุทธานุสตินั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะสู้ด้วยคาถาของพระพุทธองค์ นะครับคาถาง่ายๆคาถาเงินล้าน ครับผมคาถาเงินล้านนี่นะอาจารย์หมอซัน จะไปสู้กับภูตผีปีศาจได้ ครับผมใช่แล้วครับ คาถาเงินล้านครับ ไม่ต้องใช้คาถาปราบผีครับ แล้วผมท่านคิดเหรอว่าหมอผี นะผมหมอผีเขาจะใช้คาถาปราบผีกันทุกคน นะผมถ้าท่านมาถามหมอซันเนี่ย หมอซันใช้คาถาเงินล้านนะ นะผมเอาอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์คาถาเงินล้านมันรวยรวยรวยไม่เหรออาจารย์ คาถาเงินล้านนี่คือสุดยอดของสุดยอดนะครับ นะครับผมเป็นคาถาของพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับ นะครับที่ป้องกันคุณไสยได้นะ ท่านอย่าคิดว่าจะรวยอย่างเดียวนะนะผมแต่ทุกคาถาให้ท่านสวดทุกคาถา นะผมมันก็ช่วยท่านไม่ได้หรอก นะผมถ้าท่านไม่มีพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ พุทธานุสติคือระลึกถึงพระพุทธองค์ ตื่นเช้ามาท่านทำแบบนี้ครับ นะครับตื่นเช้ามาท่านคิดก่อนเลยนะพระพุทธรูปลอยอยู่ข้างหน้าท่าน นะครับผมลอยไปเรื่อยๆถามว่าแก้ได้ไหม แก้ไม่ได้หรอกยังแก้ไม่ได้แต่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมา มาอะไรครับมาก็คือเป็นแสงทิพย์ นะครับผมการที่ท่านฝึกกรรมฐานเป็นพุทธานุสติเนี่ยจะดึงแสงทิพย์นะครับผมบารมีของสมเด็จพระองค์ปฐมบารมีของพระพุทธองค์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระพุทธองค์องค์ใด นะครับผมเป็นพระมหา พระมหาโคดมนะครับ นะครับผมหรือว่าจะเป็นนะครับ นะครับพระพุทธเจ้าองค์ใด นะครับล้วนแล้วแต่มีฤทธิ์ นะครับท่านขอเรื่อยๆ ครับหลวงพ่อครับช่วยผมด้วยครับ หลวงพ่อครับช่วยผมด้วยครับขอไปเรื่อยๆ นะครับไม่นานหรอก นะครับผมสิ่งนั้นมันจะย้อนกลับไป นะครับและท่านจะได้เห็นมีตาทิพย์เกิดขึ้น นะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะหมอซันกำลังสอนให้ท่านเป็นหมอดูแล้วนะ นะครับเขาเรียกเทียบเท่าระดับหมอดูแล้วนะ นะครับผมเพราะว่าหมอดูเขาก็สู้กันอย่างนี้ นะครับผมไม่มีที่ใดครับผมที่จะสู้ได้นะครับมีหนึ่งผี นะครับหรือว่าท่านจะไปสายผี นะครับหลวงปู่ท่านบอกว่าโอ้โหหมู่บ้านนี้เลี้ยงผีเต็มไปหมดเลย เห็นผีเป็นที่พึ่ง นะครับผม นะผีอารัตนานังผีอารัตนานังผีสังอารัตนานังเอาโอ้โห นะครับใช้ผีเป็นที่พึ่ง นะครับแต่เรา สายในมือกระบาดถ้าถามหมอซันหมอซันให้อะไรเป็นที่พึ่งครับ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งไม่มีที่ไหนเป็นที่พึ่งสำหรับเราแล้ว นะครับผมพุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานัง ข้าพเจ้าขอบารมีพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งมีใครสู้พระพุทธเจ้าได้ไหม มารปีศาจมารยังสู้ไม่ได้เลย นะครับผมยิ่งใหญ่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องง่ายนิดเดียวไหม นะครับเพียงแค่ท่านนั่งนะครับผมตื่นเช้ามานะครับอย่าไปคิดว่า นะครับเป็นกรรมฐานนะครับอย่าคิดว่าเราปุ๊บต้องนั่งกรรมฐานบางคนหนักไป นะครับหนักเกินไปมันก็เลยสู้ไม่ได้ นะครับหมอซันเลยบอกแนะนำให้ท่านเอาเบาๆตื่นเช้ามานะครับ ลุกขึ้นมานะครับคิดถึงพระพุทธลอยอยู่ข้างหน้า เห็นไม่เห็นไม่เป็นไรคิดว่าพระพุทธอ่ะเอาง่ายๆตื่นขึ้นมาพระพุทธเจ้า ตื่นขึ้นมาพุทโธ ตื่นขึ้นมา อิติปิโสภควา ตื่นขึ้นมา นามาปะทา เอาเอาใจที่สบายที่สุดเอาใจที่อ่อนโยนด้วยนะนะครับอย่าเอาใจแบบ แบบยักษ์มารไม่ได้นะบางคนเล่นเล่นฤทธิ์นะไม่เอานะ นะบางคนเล่นฤทธิ์นะเล่น บางคนสวดพานยับนะโอ้โหเรียกยักษ์มารมาหัวใจกระต่ายหัวใจหนุมานนะมันฮึกเหิมเกินไปอันนั้นมันจะกลายเป็นต่อสู้ต่อสู้แล้วก็แพ้ นะครับส่วนมากจะแพ้ นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะมาเป็น ทรงเจ้าเข้าผีไม่ได้ท่านจะแพ้ นะครับผมแต่ นะครับ ท่านมีพระพุทธเนี่ยครับผมพุทธังอารัตนานัง ธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานัง พุทธังรวยรวยรวยธัมมังรวยรวยรวยสังฆังรวยรวยรวย พุทธังขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีธัมมังขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีสังฆังขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีเรากำลังทำอะไรครับ เราก็ขอที่พึ่งไงครับ นะผมเพราะฉะนั้นนะผม นะครับใครจะไปอย่าไปว่าเซียนพระนะนะครับบางคนว่าเซียนพระ บอกว่าเซียนพระเนี่ยขายพระกิน บอกไม่ใช่ เซียนพระเขากำลัง พึ่งครับผมพึ่งพระพุทธนะ พุทธังขอให้ขายได้ธัมมังขอให้ขายได้วันนี้ขอให้ขายได้นะหลวงพ่อนะ นะครับผมขอให้หลวงพ่อช่วยขาย เขาเขาเรียกว่าไอ้นี่นะ มีกรรมนะผมมีกรรมที่นะผมยังติดอยู่ในหลวงพ่อถือว่าดีนะเป็นเรื่องดีนะติดในหลวงพ่อก็คือติดในพุทธานุสติอยู่ นะผมนะบรรลุได้เหมือนกันนะขายพระเรื่อยๆนะผมนะแต่ว่า นะผมสิ่งเหล่านี้ นะผมมันถือว่าเป็นกรรมแต่ว่ายังไงก็เป็นบุญกุศลวาสนาของเขาที่ยังติดอยู่ตรงนั้นนะครับหลวงพ่อพูดอย่างนี้นะ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านต้องเข้าใจหลักของแก่นให้ดีนะนะครับผมสายลายมือกาบาทนะเพราะว่าเราอะไรเรายังอยากจะรวย นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครส่งคุณไสยมานะครับผมท่านสู้ได้สบายสบาย นะท่านเข้าใจหลักของหมอซันเนี่ยนะหมอซันก็เอามาจากครูบาอาจารย์นั่นแหละ นะไม่ใช่อยู่ดีๆคิดค้นก็ไม่ไม่เก่งไม่เอา ครับผมไม่เก่งไม่เก่งกว่าครูบาอาจารย์ นะครับเราเป็นแค่ผู้ที่นอบน้อม นะผมก็คือพุทธานุสติเนี่ย พุทธังขายดีธัมมังขายดีสังฆังขายดีอย่างนี้พุทธังห้ามขายดีสินะผมเรากำลังพึ่งพระพุทธองค์ไง ครับพึ่งคำสั่งสอนพุทธานุสติธัมมานุสติครับครบเลยนะ ครบเลยนะสามประการนะที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะที่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงปู่ฤาษีดำท่านสอนนะครบเลยนะสามประการอยู่แค่ตรงนี้นะ นะเพราะฉะนั้นเป็นศิษย์นะขึ้นสวรรค์กันหมด นะผมแต่ส่วนมากหลวงปู่ก็ยังบอกไว้นะผมเองไม่ฉลาดเองก็ไปนรกทำบุญเยอะแค่ไหนก็ไปนรก นะผมเพราะฉะนั้นเราฝึกขึ้นมานะตื่นเช้า นะครับ คิดก่อนเลย พุทโธพุทโธพุทโธแล้วกลืนน้ำลายสามที ปู่ท้าวเวสสุวรรณจะมาช่วย นะครับกลืนน้ำลายสามทีปู่ท้าวเวสสุวรรณจะมาช่วยแต่ถ้าท่านไปทำใส่เขาก่อนอันนั้นตัวใครตัวมันนะครับ นะครับท่านไม่ช่วยนะแต่ว่าถ้าจิตท่านขอเข้ามาแล้ว ข้าพเจ้าพลาดพลั้งไปแล้ว ข้าพเจ้าจะไม่ทำอีกแล้ว นะครับข้าพเจ้าขอนอบน้อมแล้ว นะผมแค่นั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับท่านจะชนะอย่าลืมนะครับตื่นเช้ามานะครับคิดถึงเป็นพุทธานุสติ นะครับ นะครับหลวงพ่อปานวัดดมบางนมโคเนี่ยนะท่านกล่าวไว้แล้วหลวงปู่ฤาษีดำท่านมาบอก เป็นเล่าเรื่องต่อมาเนี่ยเป็นเล่าเป็นเทปคาสเซ็ตเนี่ยเล่ามาเนี่ย ท่านบอกแล้วว่ากรรมฐาน ไม่มีพญามารองค์ใดที่สามารถเข้าไปในตัวท่านได้ในระยะสองวา นะครับสองวาไม่มีใครปีศาจหมู่มารใดเข้าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราจะใช้สู้กับมันก็คือ พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติตั้งจิตดำรงตนให้มั่น ชนะทันที นะครับชนะทันทีบอกไว้เลย นะครับแต่ว่าถ้าหยุดเมื่อไหร่มันก็มาใหม่ได้หลวงปู่เลยบอกว่าก็ของดีเนี่ยใส่ขึ้นคอซะ นะครับ นะครับใส่ขึ้นคอซะ นะครับป้องกันเพศภัยอันตรายทั้งปวงนะครับผมสิ่งเหล่านี้คือวิธีป้องกันนะครับโอเค นะครับผมเรามาย้อนกลับถึงคนที่มันเป็นตะขาบหมื่นชาติ นะครับ นะวิธีป้องกันหมอซันพูดไปแล้วนะจ๊ะเป็นธรรมทานวิหารทานสังฆทานเป็นปัจจัยให้ท่าน รวยเลยรวยครับเรายังอยากจะรวยกันอยู่นะ นะครับเพราะฉะนั้นในโชคชะตานะครับผมวิธีชนะบอกไปแล้วนะครับผมถ้าท่านเป็นเซียนพระส่องพระนั่นแหละนั่นแหละวิธีชนะบอกให้เลย ส่องพระทุกวันเนี่ยหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับนั่นวิธีชนะ นะครับเซียนพระได้ได้เปรียบเขานะได้เปรียบเขาได้บุญเยอะนะครับนั่งมองพระกันทั้งวัน นะครับผม นะครับ ถึงแม้ใจจะอยากขายก็ดีแล้วไงนะครับผมพุทธังขอให้ร่ำรวยธัมมังขอให้ขายดีสังฆังขอให้รวยรวยรวยนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านไปนั่งส่องพระท่านก็ได้บุญนะบอกไว้ก่อนนะเป็นพุทธานุสตินะ นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตา ที่มันส่งใส่ท่านเนี่ย นะครับมันส่งใส่ทุกวันมันรวบรวมกรรมนะครับมันคือกรรมฐานเหมือนกันนะแต่กรรมฐานทางด้านชั่ว นะครับนะครับกรรมฐานมันเป็นอะไรครับตะขาบ กิ้งกือไส้เดือนนกนะครับผมเวลาพวกนี้จะส่งมันต้องใช้จิตพลังจิตเหมือนกันนะ นะครับผมจิตที่เป็นอะไรครับต้องคิดถึงตะขาบ เหมือนกับท่านอ่ะเป็นเหมือนกับท่านที่หมอซันพูดมาไง คิดถึงอะไรครับ คิดถึงอะไร คิดถึงพระ ใช่ไหมครับเวลาท่านจะสู้กับเรื่องพวกนี้ต้องคิดถึงหลวงพ่อนะ ครับมาสู้มาช่วยนะ ครับหลวงพ่อครับช่วยผมด้วยครับ นะครับผมใช่หรือไม่ครับแต่ถ้าท่านจะปล่อยของใส่เขาเนี่ย ท่านต้องคิดถึงสิ่งชั่วร้ายนะ นะผมท่านก็ลองคิดดูถ้าท่านคิดถึงความเลวทุกวันคิดถึงแต่เลือดเลือดนองออกมา เลือดตกยางออก โอ้โหไส้พุงตับไตไส้พุงกระจายออกมาแขนขาดขาขาดคิดถึงอ่ะถ้าไม่คิดถึงมันจะไม่เกิดผล นะครับผมแต่ไม่ได้สอนนะแต่ว่ามันต้องใช้พลังจิตนะครับคิดถึงนะผมให้มันตายให้มันเจ็บให้มันดิ้นให้มันเป็นโรคร้ายนะผมให้มันโอ้โหมันมันมีแต่ความสาปแช่งท่านลองคิดดูอ่ะถ้าท่าน ถ้าท่าน แช่งเขาทุกวันท่านว่าคนไหนจะตายก่อน นะครับคนไหนจะตายก่อนครับ คนโดนแช่งหรือว่าคนแช่ง คนไหนจะตายก่อน นะหมอซันว่าคนคนแช่งเขาตายก่อนนะ นะผมคนแช่งเขาตายก่อนนะเราแช่งเขาทุกวันพอแช่งอ่ะมันกลายเป็นบ้านะ นะครับท่านลองสังเกตดูคนไหนเป็นบ้านะจบเลยไอเนี่ยชัดเลยนะผมก็ทำมาถามว่าคนไหนมันดูยังไงอาจารย์ ดูยังไงว่าคนไหนทำใส่หนูเนี่ยอาจารย์ อาจารย์ดูยังไง ไอ้ไอ้คนบ้าไง ท่านดูดีๆดิไอ้นี่มันบ้า มันบ้ามันหัวเราะ <laughs> โอ้มันเรียกของเข้าตัวแล้วนะมันบ้าแล้ว มันโห่ร้อง <laughs> พลัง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  มันบ้าแล้วนะ งั้นมันท่านดูง่ายๆดูยากไหมล่ะดูคนบ้าก็ดูดูคนดีๆดูพระสงฆ์องค์เจ้าเงี้ยท่านดูง่ายไหมนะพระสงฆ์องค์เจ้าท่านเรียบร้อย นะผมเป็นพุทธานุสติสังฆานุสติธรรมานุสติโอ้โหเรากราบแล้วกราบอีกอันนี้ อันนี้โอ้โหผู้มีบุญ นะผมแต่ถ้าโอ้โหนะผม เราทำอะไรเกี่ยวกับดำดำอะไรโอ้ยังมันชัดแล้ว มันดูไม่ยากหรอกพวกเนี้ยสังเกตดูภายในจิตให้ลึกๆนะเพราะถ้าท่านได้ เขาเรียกว่าได้มโนยิธิได้เจโตปริยญาณอ่อนๆตามที่หลวงปู่ฤาษีดำท่านสอนนะ เราเอาแค่ดูจิตเราทุกวันท่านก็จะเห็นดวงแก้ว นะว่าไอ้นี่ดำปีเลย โอ้โหไอ้นี่จิตมันดำปีเลยเพราะฉะนั้นถ้าหลวงพ่อท่านพูดว่าคนนี้จิตดำปีเป็นเรื่องจริง คนนี้จิตเป็นสีขาวยังมีกิเลส คนนี้จิตใสเป็นดวงแก้วเลยโอ้โหเป็นดิสโก้เลยครับผมโอ้โหใสสว่างนี่คือพระอรหันต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ต้องฝึกไง นะผมก็ต้องดูเจโตปริยญาณก็ต้องดูจิตของเขา นะครับผมแต่ว่าจะชัดหรือไม่ชัดมันขึ้นอยู่กับ ตัวท่านนะครับผมแต่ว่าไม่ชัดก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็จะต้องได้ผูกจิตกับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ใช่หรือไม่ครับแล้วผมสายละมือกระบาดเรามีที่พึ่งอยู่ที่เดียวนะ นะครับเรามีที่พึ่งอยู่ที่เดียวนะคือพระพุทธเจ้านะ ไม่มีที่อื่นนะนะครับผมเราจะพึ่งใครพึ่งผีไหมล่ะ นะผมพึ่งผีใช่ไหมนะไหว้ผีไหว้เชงเม้งไหว้ศาสตร์จีนไหว้กัน หลวงพ่อช่วยลงด้วยสุดท้ายก็หลวงพ่ออยู่ดิ แล้วขอผีขอผีขอโชคลาภถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกนะผมผีก็ช่วยเรารวยได้นะผมแต่ผีดีดิเอาผีดีๆผีใส่ชุดขาว นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ขอผีได้นะผมมันก็ไม่ผิดแต่ว่าเอาผีที่ เคารพพระพุทธเจ้า นะครับผมเอาผีดีนะผีที่แต่งชุดขาวมาเหมือนกับหมอดูเวลาปลูกเสกครับ นะหมอดูก็เรียนวิชาปลูกเสกเหมือนกันนะ นะครับหมอซันก็เรียนมาเหมือนกัน นะครับเรียกวิญญาณมาก็ฝึกมาเหมือนกันก็อาจารย์ก็สอนมาเหมือนกัน นะครับผมเรียกวิญญาณมานะครับผมแล้วเรียกมายังไงก็เรียกอัญเชิญมาเนี่ยสวดเหมือนกับปกติเนี่ยอัญเชิญเหมือนกับท่านนะสักเคกาเมจารูเปอัญเชิญเทวดามานะครับผมเบื้องเครื่องบวงสรวงมาก็เหมือนกัน นะครับแต่ว่า นะครับเราจะอัญเชิญอะไรเราต้องจะอัญเชิญผีที่ดีนะ แล้วผีไม่ดีมันจะมาฆ่าเรานะ นะผมนะบอกอาจารย์หมอซันก็สอนมาเหมือนกันเอ็งเรียกผีนะเรียกมาดีๆนะเว้ย นะผม ไม่ใช่เรียกซาตานมาจากในนรกท่านไปดูในหนังการ์ตูนก็ได้ไม่ใช่ในหนังการ์ตูนหนังฝรั่งอะนะครับ Doomsday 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 นะครับผม Cartoon Next Toon มาริโตนะครับผมนรกสวรรค์วิญญาณนะครับผมมนุษย์นะทาทูน นะครับผมเรียกมาเหมือนกันเหมือนเหมือนคาถา ของคนไทยเหมือนกันเหมือนกันฝรั่งก็เหมือนกัน เหมือนกันหมดนะนะแปลแปลให้ดี แปลมาออกมาเหมือนกันหมดเลยทุกคาถานะต้องเรียกนรกสวรรค์วิญญาณเหมือนกัน นะครับพอเรียกมานะครับสิ่งเหล่านั้นเรียกปีศาจมาไม่ได้นะครับ นะครับวันประตูนรกเปิดมีนะครับหลังพันหลัง หลังเข้าพรรษาไอ้หลังออกพรรษา ไอ้เข้าพรรษาหรือออกพรรษาหมอซันเริ่มงง <laughs> ขออนุญาตขออนุญาตนะครับหลวงปู่สอนมานะครับผม ออกเข้าพรรษาสามวัน นะครับประตูนรกเปิด นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไปเรียกมันเวลานั้นไม่ได้นะเว้ย นะมันมาจริงนะครับพวกนี้มันจะเข้ามาเพราะท่านเรียกสถิตอยู่ในวัตถุเครื่องรางของท่าน นะครับมันก็จะเข้ามากินท่านนะ เขาบอกกินท่านนะนะครับกินบางคนไม่เข้าใจว่ากินมันคืออะไร ครับคือกินมันก็คือค่อยๆเหี่ยวไปค่อยๆตาย นะครับมันไม่ใช่แบบลุกขึ้นมาเป็นผีมากัดท่านเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันกินแบบน่ากลัวหาสาเหตุไม่ได้อยู่ดีๆท่านก็ป่วยแล้วก็ท่านก็ไปเลย นะมันน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปยุ่งเกี่ยว นะครับแต่พอหมอซันพูดเป็นสะพานบุญหมอซันยังไม่ก้าวข้ามไปอยู่เส้นนั้นไงหมอซันพูดได้ไงพูดอยู่ในขอบเขตของหมอซันเพราะมันเป็นธรรมทาน นะครับอยู่ในขอบเขตของเรานะและตามที่ครูบาอาจารย์สอนแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นโลกนี้มันโหดร้ายท่านต้องอยู่ให้เป็นนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอะไรที่จะสู้เขาได้หมอซันพูดไปหมดแล้ว นะครับผมพุทธานุสตินั่นเองครอบมาที่ตัวชนะหมดนะครับผมคาถาเวทมนต์มีครูบาอาจารย์มอบให้ก็เอามาใช้นะครับผมแต่พูดตอนเป็นกรรมฐานนี่เรื่องใหญ่แน่ นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ตะให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูได้นะครับค่าครูไม่ใช่เรื่องเราเล่นนะจ๊ะนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับครับสวัสดีครับ